อ้าว พุทธพจน์สั้นๆ เด้อ เนสาสภา ยัตถะนะสันติ สันโต อันนี้เว้าพื้นบุคคลบ่ทันได้แล้วเด้นี่ เด้อ เว้าเรื่องคนเฮา อันที่หลวงตาอ่านให้ฟังนี่ สัตบุรุษคือบุรุษผู้สงบ ผู้มีปัญญา เว้าง่ายๆ ว่าคนดี จั่งซี้นะ ไม่มีในชุมชนใด ชุมชนนั้นไม่ชื่อว่าสภา ความหมายสั้นๆ แห่งพุทธพจน์บทนี้ ประชุมกันอยู่ที่ใดหรืออยู่ที่ใดก็ตาม พูดคุยกันเรื่องอะไรต่างๆ ก็ตาม ถ้าขาดสัตบุรุษ อันนั้นแม้จะคุยกันนานขนาดไหน ประโยชน์ได้น้อย หรือประโยชน์เกือบไม่ได้เลย <coughs> เพราะว่าไม่มีบัณฑิต ไม่มีสัตบุรุษผู้จะชี้ชัดลงไปว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ประชุมกันอยู่ไสก็ซ่าง ถ้าว่าขาดบัณฑิตแล้วส่วนมากแล้วก็ทะเลาะกัน จั่งซี้นะ คือกันกับเฮาเห็นกันบางคนอยู่นำกัน คุยกันไปคุยกันมาแล้วทะเลาะกัน เห็นบ่ ทะเลาะแล้วยังบ่พอก็ยังด่ากันอีกแซวซะอยู่กับปานนั้น ออกจากหั้นแล้วยังไปเว้าพื้นกันอีกแซวซะอีก จั่งซี้นะ เป็นต้น เพราะฉะนั้น ชุมนุมในที่ใดๆ ก็ตาม ถ้าขาดสัตบุรุษ สถานที่ชุมนุมนั้นไม่ชื่อว่าสภา คือกับไม่ว่าสภาผู้แทนราษฎรจั่งซี้นะ สภานั่นสภานี่จั่งซี้ มันต้องมีผู้ตัดสิน มีผู้เก่ง มีผู้ดี เพิ่นจั่งเอิ้นว่าสภา อ้าว ข้อที่สอง นะกามะกามา สปยันติ ละปยันติ สันโต เราจะรู้ว่าใครเป็นสัตบุรุษ ฟังมัน ไม่ปราศรัยเพราะอยากได้กาม บัณฑิตนี่จะบ่เว้าเรื่องนี้ คันผู้ใดเว้าเรื่องกามนี่ไม่ใช่บัณฑิต จั่งซี้นะ เฮาสิได้ฮู้จักว่าผู้ใดเว้าเรื่องอีหยัง เจตนาจงใจเพื่อประโยชน์อันใดเราจะได้รู้ ถ้าหากว่าเป็นไปเพื่อกาม อันนั้นไม่ใช่บัณฑิต ไม่ใช่สัตบุรุษ บ่แม่นคนดี เว้าจั่งซี้ซะ ประการสุดท้าย สันโตนะเตเยนะ วทันติธัมมัง ผู้ใดไม่พูดเป็นธรรม ผู้นั้นไม่ใช่สัตบุรุษ คันผู้ใดบ่พูดเป็นธรรมนั่น ผู้นั้นไม่ใช่สัตบุรุษ นี่เฮาสิฮู้จัก คันผู้ใดเที่ยงธรรม มีข้อบทกฎหมายถูกต้อง มีศีลธรรมอันดีงามเป็นเครื่องประกอบ เว้ามีหลักจั่งซี้ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าสัตบุรุษ จั่งซี้นะ คำว่าพูดเป็นธรรมนี่ พูดตามความจริง ผิดก็คือผิด ถูกก็คือถูก จั่งซี้นะ บ่แม่นไปแนวอื่น บ่แม่นเอาเงินให้แล้วไปนำโลด จั่งซี้นะ ผู้ใดเอาเงินให้หลายแล้วไปนำผู้นั้น จั่งซี้ ไม่ใช่สัตบุรุษ สัตบุรุษไม่เป็นเช่นนั้น เอาธรรมะเป็นหลักตัดสิน ดีคือดี ชั่วคือชั่ว ผิดคือผิด ถูกคือถูก นั้นท่านจึงเรียกว่า สัตบุรุษ สัตบุรุษแปลว่า บุรุษผู้สงบ เห็นบ่ คำว่าสงบเท่านี้ก็หมายถึงคนดีในโลกนั่นเอง เพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตายกพุทธพจน์มาเนาะ ก็เพื่อญาติโยมทั้งหลายมาถวายภัตตาหาร จะได้ฟังพุทธพจน์ แม้ฟังน้อยนิด แต่พุทธพจน์นั้นเป็นของสูงสุด คือเป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าประกาศเอาไว้ แสดงเอาไว้ ชี้แจงเอาไว้ แล้วมันจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราผู้ได้ฟัง ตั้งใจฟัง เมื่อฟังแล้วแม้ลืมไป แต่จิตของเราที่ได้ฟังแล้วนั้นย่อมไม่ลืม จะเป็นประโยชน์โสตถิผลเมื่อเรานึกถึงหลักธรรมอันนี้เวลาใด ภพใดชาติใดก็ตามจะเป็นคนบุคคลผู้มีปัญญา ภพใดชาติใดแม้ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายเมื่อผลแห่งการฟังพุทธพจน์บทนี้แล้ว ย่อมส่งผลให้ชีวิตของเรานั้น เป็นบุคคลผู้มีปัญญาในภพชาตินั้นๆอันนี้คือฟังแล้วไม่เสียหายเพราะฉะนั้นหลวงตาจึงได้นำมา เพื่อเอามาอ่านเพื่อไม่ให้ผิดพุทธพจน์ ที่อ่านนี่เพื่อไม่ให้ผิดพุทธพจน์ เพื่อให้มันถูกต้องแล้วมันจะเกิดประโยชน์แก่ทุกๆฝ่ายเพราะฉะนั้นหลวงตาปรมาเนาะวันนี้ก็สมควรแก่โอกาสและเวลา ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พวกเราท่านทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนได้บำเพ็ญมาแล้วทั้งหมด หลับตาลงสักนิดสำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตเข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรมน้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วแล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศ์อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามนึกให้เห็นใบหน้าของพ่อ นึกให้เห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวร บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั่วหมู่บ้านของเราทั่วตำบลของเรา ทั่วอำเภอของเราทั่วจังหวัดของเราตลอดทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก จงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ